สบายใจ <laughs> ตั้งแต่ยกระดับการให้บริการของแท็กซี่ไทยเนี่ยนะครับ ผมก็ได้ลูกค้าแบบไม่อึดไม่อยากเลย วันนี้ก็รับลูกค้าสักอีกสักคนก็คงจะเข้าบ้านแล้ว ได้เยอะแล้ววันนี้โอ้โอ้โอ้มาแต่ใส่นอกบ้านสวัสดีครับ สวัสดีครับ ไปสะพานควยไหมครับโอ้สะพานควย ไปไปขึ้นมาเลยอ๋อครับ ขอบคุณครับ <laughs> เอ้า แล้วทำไมไม่เอาไว้เบาะหลังล่ะอ๋อไม่หรอกครับ ผมย่านมันเสียครับ นี่จะหายไปไหนเนาะ
อันนี้ก็เสื้อผ้าถุงเสื้อผ้า
ไปกันสองคน
อันนี้ก็
เอาเอาเอาขึ้นมาเลย
สาดกับหมอนครับ
ผมเป็นคนเยี่ยวใส่บอนครับ ไปนอนไหนต้องหาเอาศาสตร์เอาเสียของตัวเองไปด้วย <laughs> เออ มาแต่ไหนเหรอครับ อ๋อ ผมมาแต่สกลนครครับ อืม สกลนคร เอ๊ะไอ้เป็นคนอีสานบ่ครับเนี่ย
อืม
อ๋อ อย่าปากแหงนะ สมาคมแท็กซี่ไทยเขาไม่ให้คนอีสานพูดลาว อุ้ย ครับ ผมจะค่อยๆปาก อืมเขาให้พูดไทย พี่ถึงไม่พูดลาวไง
อืม
จะไม่ปากแหงเลย
อืม
เราต้องพูดไทยกันนะ อย่าปากแหงล่ะ แล้วเรามาทำอะไรที่นี่
โอ้ย
ก็จะมาหางานทำครับ บ้านเรามันอึดมันอยาก เออ ถ้าอยากทำงานอ่ะ พี่ช่วยได้นะ โทรหาพี่เลย อ๋อเหรอครับ ขอบขอบคุณมากนะครับ
อืม
มาขับแท็กซี่กับพี่เนี่ย อืม พี่ช่วยได้ แท็กซี่ก็อยากจะขับอยู่ครับ
อืม
เห็นพี่ได้แต่งตัวหล่อผูกไทใส่สูทก็อยาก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 ขับอยู่ แต่กลัวอย่างเดียวละครับ
เออ
ผมกลัวจะพูดไทยไม่คล่อง โอ้ย ไม่ยากหรอก เดี๋ยวพี่ช่วย
พี่จะช่วย
คนเราอ่ะ มันต้องรู้จักการพัฒนาตัวเองรู้ไหม คนอื่นทำได้ เราก็ทำได้ อย่าไปคิดอย่างนั้น มันฝึกฝนกันได้ มันเรียนรู้กันได้
ได้ครับ
อืม
พี่ รถพี่มีกระดาษเซ็ตดังไหมครับ เอออยู่ในเก๊ะข้างหน้ารถนั่นแหละ จกเอาเลย จกเอาเลยนะ
โอ้ย
โอ้ไม่มีแล้วอืมไม่มีอ๋อ สงสัยมันหมด นั่งรถแอร์เย็นๆแบบนี้ผมไม่ซินเลยครับ
อืม
มันตันดัง อืม
อืม
ถ้าฝึกสงสัยจะฝึกเยอะอยู่นะเราอะ โอ้โอ้พี่พี่พี่
โอ้ย
ระวังตำสุนัขนะ มือ โอ้โชคดีนะ ที่เตือนพี่เนี่ย สุยไปนิดเดียวนะผมว่า อืม มันถากไปนิดเดียวนะเนี่ยไม่งั้นอะโอ้ยตำเลย แถวนี้สุนัขเยอะ เออแล้วเรามาจากไหนนะ อ๋อผมมาจากสกลครับ
อืม
อืม เยอะเลยใช่ไหมครับแถวนี้ อืม อ๋อฮอดฮอดแล้วเหรอครับ
อืม
เออเนี่ยถึงแล้วน้องสะพานควย ครับ ครับพี่
อืม
ค่ารถครับ
อืม
ฮะ ไม่มีแบงค์ย้อยเหรอ อ๋อก็มีแบงค์พันแบงค์เดียวครับ
เออ
ยังไม่ได้แตก ไม่รู้จะไปแตกที่ไหนครับ อืม แล้วพี่จะไปแตกที่ไหนแล้วเนี่ย เออไม่เป็นไรเดี๋ยววันหลังเจอกันแล้วค่อยให้พี่ก็ได้ โอ้ขอบคุณมากครับ